เหยียบสองเท้าก้าวลงสู่ดิน เพื่อจะเก็บเกี่ยวสินทรัพย์ในดินที่มีตรงหน้า พลาวเม็ดเหงื่อเสื้อชุ่มอยู่ภายใต้ฟ้า มองพืชพันธุ์เบ่งบานเติบโตขึ้นมา ดาดดื่นชื่นตารู้ซึ้งคุณค่าแผ่นพื้นดินไทย ลบ ชีวิตยื้อแย่งแข่งขัน
ครับก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว วิถีสองพี่น้องนะครับ ที่ได้มา ชมมาเยี่ยมกันเนาะครับเนาะ ผมก็เป็น คนหนึ่งในไอ้หมู่บ้านสองพี่น้องซึ่งก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะครับ ก็ได้มาเฮ็ดข้าวระยะเหมาเนาะครับ ที่เขาระยะระยะเหมานี่เกิดขึ้นได้จั่งใดเดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังพอคร่าวๆเนาะครับ จาก ได้จากมีอาจารย์ดอกเตอร์วาสนาเนาะครับ จากสถาบันราชภัฏเพิ่น เพิ่นเห็นเกษตรกรเนาะเพิ่นก็เป็นลูกชาวนาชาวไร่คือเฮาเนี่ย แบบ อยู่ไปก็แบบใช้ชีวิตแบบเดิมๆเนาะครับ ก็เฮ็ดข้าวขาย บางปีข้าวก็ราคาดี บางปีข้าวบ่ค่าราคาก็บ่ดีเนาะ ก็เลยเกิดความรู้สึกในใจเนาะครับเพิ่นเรียนสูงมาแล้วอยากให้ชาวนานี่ ลืมตาอ้าปากได้แบบ ใช้แบบ มีเงินมีทองใช้คือจั่ง อาชีพอื่นๆเนาะครับ เพิ่นก็เลยเกิดความนึกคิด เฮ็ดจั่งใดข้าวสิมีราคา เพิ่นก็ได้ศึกษางานมาสองปีเนาะครับ สองสามปี เพิ่นจั่งได้ เพิ่นก็หาแนวทางหากลุ่มเนาะครับ เพิ่นก็หากลุ่มทางเมืองคงแหน่ ที่นี่เพิ่นก็เลยนึกคิดว่าเออศูนย์พ่อใหญ่จันทีเนาะเพิ่นเป็นศูนย์เรียนรู้ ซึ่งก็มีเกษตรกรที่สนใจพอสิเฮ็ดให้เพิ่นได้ เพิ่นก็เลยอาสา เอาศูนย์พ่อใหญ่จันทีปทุมคาเนาะครับ เป็นศูนย์ เพราะว่าคันผู้ใด บ่เฮ็ดจริงเฮ็ดจังนี่มันก็บ่สามารถสิเกิดได้เนาะครับข้าวระยะเหมา เพราะว่าขั้นตอนมันก็เพิ่มขึ้น หลายขั้นตอน ย้านเกษตรกรน่ะ ที่บ่บ่เฮ็ดจริงนะครับ บ่สามารถสิ เฮ็ดได้ เพิ่นก็เลยมา หาจุดที่ว่าเกษตรกรสนใจอีหลีนี่คือศูนย์ พ่อใหญ่จันทีปทุมคาของบ้านโนนลังบูรพาเนาะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องนี้ ก็เลยเข้าไป ลองเฮ็ดเบิ่งแต่ปีที่แล้ว ผมก็เฮ็ดแค่หนึ่งไร่ประมาณ ก็ ลองเฮ็ดแล้วมันก็บ่ยากปานใดก็พอเฮ็ดได้เนาะครับ เพราะว่า ขั้นตอนวิธีมันก็ บ่ได้ยุ่งยากดอกแต่ส่วนหลายเกษตรกรน่ะ สิคิดไปเอง ว่ามันยาก มันต้องเฮ็ดนู่นนี่นั่นนะครับแต่ผมมองว่ามันบ่ยากหรอกครับคันเราเฮ็ด แต่ราคาของ ข้าวระยะเม่าเนี่ย มันขึ้นไปสองสามเท่า เลยเด้อครับ จากข้าวสารเรากิโลละยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าบาท แต่ข้าวระยะเม่านี่ มันขึ้นไปถึงร้อยยี่สิบร้อยหกสิบครับคันราคาส่งเนี่ยมันก็ร้อยยี่สิบคันราคา ปลีกเราขับขายทั่วไปเนี่ยก็ร้อยหกสิบ ผมก็เลยมองว่าเกษตรกรเนี่ยสิอยู่ได้ ในความคิดผมก็เลยอยาก ให้เกษตรกรน่ะ เฮ็ดเกือบทุกคนเนาะครับในบ้านสองพี่น้องนี่อยากให้เป็นกลุ่มข้าวระยะเม่าในอนาคตข้างหน้านี่ เพื่อสิให้มันเข้มแข็งกว่านี้แล้วก็การตลาด ต้องมองอีกทีหนึ่งว่าทางดอกเตอร์เพิ่นเนี่ยสิมีตลาดกว้างขึ้นหลายบ่ คันตลาดกว้างรับบ่อั้นหรือจั่งใดทางโรงงานหรือว่าทาง ประเทศจีนหรือทางภูเก็ตเพิ่นสนใจหลายนี่ ผมก็สิกล้าบอกพี่น้องให้เฮ็ดนำได้หลายคนครับ แต่ปีนี้ผมก็ เฮ็ดแล้วล่ะครับประมาณ เก้าไร่ ก็ได้ข้าวที่เป็นหนึ่งมาแล้วเนาะครับที่เป็นหนึ่งเราไปตากมาแล้วเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยกิโล แล้วผมลองเอาไปสี สีร้อยกิโลเหลือหกสิบห้ากิโล ค่าเฉลี่ยมันก็ประมาณหายไปสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ว่ามันคุ้มเพราะว่าข้าวมันก็โลละ ราคาสูงก็ร้อยยี่สิบเนาะครับ ผมว่า นี่ละ เกษตรกรสิอยู่ได้ย้อนตัวนี้แหละครับทางออกของเกษตรกรอีหลีเด้คือข้าวระยะเม่านะครับ ผมก็อธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวขั้นตอนวิธีต่อไป ผมสิบอกอีกทีหนึ่งครับ
เหยียบสองเท้าก้าวลงสู่ดิน เพื่อจะเก็บเกี่ยวสินทรัพย์ในดินที่มีตรงหน้า พลาวเม็ดเหงื่อเสื้อชุ่มอยู่ภายใต้ฟ้า มองพืชพันธุ์เบ่งบานเติบโตขึ้นมา ดาดดื่นชื่นตารู้ซึ้งคุณค่าแผ่นพื้นดินไทย ลบ ชีวิตยื้อแย่ง
ปีนี้มันสิมีประสบการณ์เนาะครับ จากประสบการณ์ผมนี่ ข้าวระยะเม่านี่ เฮาเฮาต้องจำเลยว่า เฮา หยอดหรือหว่านหรือปักดำมื้อใดเนี่ย เฮาจดไว้เลยครับสมมุติเฮาอย่าเกินร้อยห้าสิบมื้อมันสิกลายเม่าเนาะครับมันสิเป็นพับพึ่งมันสิบ่สามารถเป็นข้าวระยะเม่าหรือข้าวน้ำนมได้เนาะเป็นระยะน้ำนมได้ แล้วหลังจากที่ว่าเรามาเกี่ยวคือประมาณนี้แหละครับนี่ ข้าวที่ผมถืออยู่นี่ผมเอามาให้เบิ่งตัวอย่างคือระยะเม่า นี่แหละครับพอจะเราก็ใช้รถนี่แหละครับเกี่ยวบ่แม่นใช้มือเดะเพราะว่ามือมันบ่ไหวต้องมาเอาอันนี้ออกมันยากเนาะครับใช้ช้อนขูดช้อนหยังมันยาก พอแต่เราเกี่ยวแล้วเนาะครับ เราสิไป เอาไปล้างน้ำคัดเม็ดลีบออก เดี๋ยวกรรมมีกรรมวิธีนี้เดี๋ยวผมสิ นำเสนออีกคลิปต่อไปเพื่อสิให้เห็นภาพเลยครับว่าเฮ็ดแบบใด เนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับ ข้าวระยะเม่านี่ เฮ็ดให้เกษตรกรสกรนี่อยู่ได้แท้ แต่ก่อนน่ะเกษตรกรของเราน่ะ คิดความคิดเดิมๆเนาะครับมันก็ตามท้องตลาดบางปีมันก็ราคาตก บัดนี้เกิดหนี้สินกู้ ธกสมามันก็ยากเนาะครับ แต่อันนี้คือเป็นทางออกเลยครับเราเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดหลาย เราเฮ็ด ห้าไร่หรือหกไร่ก็พอ มันค่อยสิอยู่ได้ครับเพราะว่ามันอัปให้เราขึ้นอีกหลายเท่าตัว เฮ็ดให้เรามีเงิน หมุนเวียนในครอบครัวได้ บ่สร้างหนี้สร้างสินเนาะครับ ผมก็ดีใจอยู่ ที่เข้ามา รู้จักข้าวระยะเม่านี่มันก็เป็นทางออก ของผมคือกัน เนาะ นี่แหละครับผมก็นำเสนอก่อนครับเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อไปที่ ในการเฮ็ดเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
เหยียบสองเท้าก้าวลงสู่ดิน เพื่อจะเก็บเกี่ยวสินทรัพย์ในดินที่มีตรงหน้า พลาวเม็ดเหงื่อเสื้อชุ่มอยู่ภายใต้ฟ้า มองพืชพันธุ์เบ่งบานเติบโตขึ้นมา ดาดดื่นชื่นตารู้ซึ้งคุณค่าแผ่นพื้นดินไทย ลบ ชีวิตยื้อแย่งแข่งขัน เพื่อมาก่อความฝันสร้างวิมานบนพื้นนาไร ดูไม่โก้ไม่ดีเด่นดังอย่างใคร มือเท้ากล้านแต่งตัวไม่ทันสมัยแต่ความสุขใจไม่มีอะไรจะเทียบเทียมทัน แผ่นดินพื้นนี้มีค่ากว่าทองดลบันดาลสิ่งของใช้กินจนชั่วลูกหลานเกษตรอินทรีย์พืชและคนปลอดภัยทั่วกัน ยกระดับสร้างสรรค์มาตรฐานชีวิตคนไทย